One Day Walk with me กับปุ๋งปิงกันค่ะ เสร็จจากงานแล้วไปเดินห้างใกล้ๆในเมืองกันดีกว่าค่ะ อยากจะมาช้อปปิ้ง อัปเดตแฟชั่นเก๋ๆ หรือพักผ่อนสบายๆ ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศดีๆ ที่ริมสระว่ายน้ำก็ได้ ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องเสริมสวย ที่นี่ก็มีร้านตัดผมให้บริการ ขากลับก็แวะซื้อกาแฟด้วยดีกว่า มีส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าบ้านสาลินแฟมิลี่ด้วยนะคะ ครบครันขนาดนี้เพราะที่นี่คือสุนีทาวเวอร์ ห้างใหญ่ใจกลางเมืองอุบล ที่ตั้งอยู่บนถนนชยางกูร ถนนเส้นหลักของคนอุบล และถ้าพูดถึงถนนชยางกูร ก็ต้องโครงการนี้เลยค่ะ สาลินลิฟวิ่งชยางกูร บ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษ สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำใคร ถูกใจคนรุ่นใหม่ แต่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง เพราะที่นี่มีบ้านจำนวนน้อย ราคาเริ่มเพียง สามจุดสาม ล้าน กับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ออกแบบ Living Area มากว้างมากๆ โปร่ง สบาย ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่า เหมาะกับทุกกิจกรรม ห้องเก็บของภายในบ้านก็กว้างมากๆ เอาใจคนขายของออนไลน์สุดๆ ที่ Master Bedroom ก็ Built-in ทันสมัย พร้อม Walk-in Closet ที่แต่งให้ครบ เลือกบ้านที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ความเป็นคุณ พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที ต้องที่สาลินลิฟวิ่งชยางกูรค่ะ